สวัสดีครับ ผมนาย Tawichok Boonlum 153
สวัสดีครับ ผมนายภูริพัฒน์ นฤชัย 161
สวิตช์ตัวที่ 1 แทนด้วย x16 สวิตช์ตัวที่ 2 แทนด้วย x15 สวิตช์ตัวที่ 3 แทนด้วย x13 สวิตช์ตัวที่ 4 แทนด้วย x12 สวิตช์ตัวที่ 5 แทนด้วย x17 รีเลย์ตัวที่ 1 แทนด้วย y0 รีเลย์ตัวที่ 2 แทนด้วย y1 เงื่อนไขการออกแบบ Ladder Diagram ข้อที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 1 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 1 3 กดสวิตช์ตัวที่ 2 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 หยุดการทำงาน 4 กดสวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน 5 รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 3
เอาใหม่ คืออะไรอะเกมกำลังไปเลย
6 กดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 หยุดการทำงาน
เขาได้ยินแล้ว
7 รีเลย์ตัวที่ 1 และ 2 ต้องไม่ทำงานพร้อมกัน ลอง ข้อ 8 กดสวิตช์ตัวที่ 5 รีเลย์ตัวที่ 1 และ 2 ต้องหยุดการทำงาน รายงาน 2.2 ออกแบบ Ladder Diagram สวิตช์ตัวที่ 1 มอบหมายให้เป็น x1 สวิตช์ตัวที่ 2 เป็น x2 สวิตช์ตัวที่ 3 เป็นแทนด้วย x3 สวิตช์ตัวที่ 4 แทนด้วย x4 รีเลย์ตัวที่ 1 แทนด้วย y1 รีเลย์ตัวที่ 2 แทนด้วย y2 เงื่อนไขข้อที่ 1 กดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือกดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 และ 2 ทำงาน 2 รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือ 4
สวิตช์ตัวที่ 3 คือ x3 สวิตช์ตัวที่ 4 คือ x4
3 กดสวิตช์ตัวที่ 1 หรือกดสวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 หยุดการทำงาน
1 กดสวิตช์ตัวที่ 2 หรือกดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ที่ 1 และรีเลย์ที่ 2
เรียบร้อย ขอบคุณครับ